สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับสำหรับช่องพรชัยสตอรี่ สำหรับคลิปนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาชม ในซอยวัดกู้นะครับ ว่าจะ เป็นอย่างไรบ้างนะครับ ซอยวัดกู้นี่ก็จะอยู่ที่ปากเกร็ดนะครับ อยู่ใกล้ๆท่าน้ำปากเกร็ดนะครับ อันนี้ตั้งต้นอยู่แถวหน้าห้างเทสโก้โลตัสนะครับ เราก็จะขับไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จะไปเจอกับวัดบ่อนะครับ ซึ่งเห็นอยู่ ข้างหน้านะครับตรงนี้ก็จะเป็นวัดบ่อแล้วเราก็จะต้องยูเทิร์นขวานะครับ แล้วก็ขับตรงไปอีก นิดนึงนะครับ แล้วก็ซอยวัดกู้ก็จะอยู่ด้านซ้ายมือนะครับ อันนี้เป็นถนนแจ้งวัฒนะนะครับ ทางเข้าตลาดสดพิชัยก็อยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ใกล้ท่าน้ำปากเกร็ดนะครับ แล้วเราก็ต้องเลี้ยวซ้ายนะครับ เป็นซอยแรกเลยครับ แล้วเราก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปนะครับ ตรงนี้จะมีวินมอเตอร์ไซค์เยอะมากครับ อันดับต้นๆของประเทศไทยเลยนะครับ เราก็จะ ขี่ตรงไปเลยนะครับ อันนี้ขี่โดยมอเตอร์ไซค์นะครับ จะได้ง่ายต่อการรับชมนะครับ ได้ทำการถ่ายทำเดือนเมษายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ด้านซ้ายมือก็เป็นทางเข้าตลาดสดพิชัยนะครับ เป็นตลาดเช้านะครับ ตรงนี้ก็จะด้านซ้ายนี่ก็จะเป็นไปรษณีย์ของปากเกร็ดนะครับ ขับตรงไปเลยนะครับ สำหรับด้านขวานี่ก็ จะเป็นการเคหะนะครับ อันนี้สามารถที่จะทะลุไปยังถนนติวานนท์ได้นะครับ ซึ่งจะไปปทุมธานีไปสวนสมเด็จได้นะครับ คือเลี้ยวขวาเมื่อกี้นี้นะครับ สำหรับที่ กำลังขี่รถมานี่ก็เป็นถนนสุขาประชาสรรค์สองนะครับ เป็นถนนสุขาประชาสรรค์สองนะครับ แล้วก็เราก็จะไปเชื่อมต่อที่สุขาประชาสรรค์สามนะครับ ก็จะไปถึงซอยอัมพรไพศาล ก็สิ้นไปสิ้นสุดอยู่ตรง ถนนติวานนท์นะครับ เราจะให้รับชมไปเรื่อยๆนะครับ ว่ามี อะไรบ้างนะครับ นี่คือบรรยากาศนะครับ โดยรอบๆนะครับ ซอยนี้เรียกว่าถ้าใครขับรถไม่เก่งก็ต้องระวังระมัดระวังในการขับรถหน่อยนะครับ เขาเรียกว่าซอยปราบเซียนนะครับ ตรงนี้ ในซอยวัดกู้นี่ก็จะมีหมู่บ้านเยอะนะครับ อ่า แล้วก็มีร้านสะดวกซื้อก็มากมายเลยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาบอกว่า ทายกันดูว่าร้านสะดวกซื้อ ในซอยวัดกู้จนถึงพรไพศาลนั้นก็จะมีร้านสะดวกซื้อนั้นกี่ร้านนะครับ คอยติดตามชมนะครับ แต่ตอนนี้เราจะให้ดูบรรยากาศ ทั่วๆไปของซอยวัดกู้ก่อนนะครับ สำหรับข้างหน้านี่ก็จะเป็น วัดบางพูดในนะครับ แล้วก็ด้านซ้ายมือมือนั่นก็จะเป็นโรงงาน เอส บี Furniture นะครับ เราก็จะตรงไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้เป็นรั้วของทางวัดนะครับ ซ้ายมือนี่ก็จะเป็นวัดเกาะพญาเจ่งนะครับ มีประวัติกับพระนางเรือล่มเหมือนกันนะครับ เช่นเดียวกับวัดกู้นะครับ แล้วเราก็ต้องขึ้นสะพานนี้นะครับ อยู่ซ้ายมือนั่นก็จะเป็นวัดบางพูดนอกนะครับ ที่เห็นอยู่นะครับ ขับมาอีกหน่อยนึงก็จะมีก๋วยเตี๋ยวนะครับ ตรงนี้โค้งซิ่งนะครับ เดี๋ยวเขาเรียกว่าโค้งซิ่งตรงนี้อันตรายมากนะครับ เกิดอุบัติเหตุบ่อยมากนะครับ สำหรับด้านขวานี่ก็เป็นหมู่บ้านรังสียานะครับ ซ้ายมือนี่สวนทิพย์นะครับ บัดดี้นะครับ แล้วก็ขวามือก็เป็นสิทธาลมนะครับ ซ้ายมือก็จะเป็นเรือนเจ้าสาวนะครับ ส่วนมากคนก็จะมาจัดงานแต่งกันนะครับ เราก็จะขับไปเรื่อยๆนะครับ ในซอยนี้ก็ รู้สึกว่าเจริญมากเลยนะครับ มีทั้งอู่รถ มีทั้งร้านอาหาร มีทั้งร้านสะดวกซื้อ มีทั้งโรงงาน หมู่บ้าน เยอะมากเลยนะครับ คอนโดก็ขึ้นเยอะนะครับ อันนี้จะเป็นตลาดนัดนะครับ อยู่ด้านซ้ายมือเมื่อกี้นั้นนี้นะครับ ตลาดนัดเจ้าคุณปู่นะครับ เมื่อกี้ที่ผ่านมาแล้ว ร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์ก็เยอะนะครับ ซ้ายมือนี่ก็จะเป็นวัดกู้นะครับ วัดพระนางเรือล่มนะครับ สามารถมาเที่ยวกันได้นะครับ มาเลี้ยงปลาอะไรก็ได้นะครับ มาทำบุญกันนะครับ ด้านซ้ายมือนี่ก็เป็นมติชนนะครับ พอดีช่วงที่ถ่ายทำนี้ก็เป็นเดือนเมษายนนะครับ จะเห็นว่าดอกคูณนั้นบานสะพรั่งทั้งสองข้างทางเลยนะครับ สีเหลืองอร่ามเลยนะครับ สวยงามมากนะครับ สำหรับด้านขวามือก็เป็นปั๊มน้ำมันนะครับ ด้านซ้ายก็จะเป็นโกดังเก็บของของบริษัทต่างๆนะครับ จะเห็นคอนโดก่อสร้างขึ้นมามากมายเลยนะครับ อยู่ด้านขวามือครับ เพื่อนๆสามารถเข้ามาได้โดย รถสองแถวนะครับ อยู่ที่ปากซอยนะครับ แล้วก็จะมีวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างนะครับ ร้านอาหารตลาดนัด ก็มีอยู่หลายที่นะครับ ร้านอาหารอร่อยอร่อยก็ต้องมาหาทานเอาเองนะครับ ว่าอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ ที่จัดเลี้ยงก็มีหลายที่เหมือนกันนะครับ ในซอยนี้ ที่วิ่งอยู่นี่ก็คือเป็นถนนสุขาประชาสรรค์สองนะครับ ประเดี๋ยวเราจะต้องออกไปทางสุขาประชาสรรค์สามนะครับ จะเชื่อมติดต่อกันเลย ส่วนสุขาประชาสรรค์สามนั้นก็จะทะลุออกไปทางติวานนท์นะครับ โดยผ่านโรงเรียนอัมพรไพศาลนะครับ พอไปถึงตรงนี้ก็จะมี ร้านเซเว่นอยู่นะครับ ร้านสะดวกซื้อนะครับเซเว่นแล้วก็เลี้ยวขวาเลยนะครับ ถ้าตรงไปตรงอีกด้านหนึ่งตรงไปเลย โดยไม่ต้องเลี้ยวนะจะไปวัดบางพังนะครับ ที่เลี้ยวนี้ก็จะเป็นถนนสุขาประชาสรรค์สามนะครับ ซึ่งเชื่อมต่อกับสุขาประชาสรรค์สองนะครับ ซึ่งจะออกไปทางถนนติวานนท์นะครับ ซึ่งผ่านโรงเรียนอัมพรไพศาล แล้วก็ผ่านโรงโรงเรียนพิชยศึกษานะครับ ถนนติวานนท์ตรงนั้นก็จะสามารถที่จะไปปทุมธานีไปสวนสมเด็จได้นะครับ ไปรังสิตได้นะครับ ซึ่งที่อยู่ในขณะนี้ก็เป็นหมู่บ้านพรไพศาลนะครับ ขวามือก็จะเป็นร้าน มิสเตอร์ ดี ไอ วาย นะครับ เป็นสินค้าราคาถูกนะครับ ของ ขายของพวกจิปาถะทั้งหลายนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านการเคหะอีกที่หนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็ใหญ่เหมือนกันนะครับ เข้าไปก็จะมีของขายมากมายนะครับ ในซอยนี้ก็ที่ว่างเปล่าก็ยังเยอะมากนะครับ จะเสียงดังหน่อยนะครับ เพราะว่าใช้ขี่มอเตอร์ไซค์เอานะครับในการถ่ายทำนะครับ สำหรับด้านขวานี่ก็จะเป็นโรงเรียนพิชยศึกษานะครับ ซ้ายมือนี่ก็จะเป็นปั๊มแก๊สนะครับไม่ต้องกลัวแก๊สหมดนะครับขับรถมาก็สามารถมาเติมได้นะครับตรงนี้ ขับไปแล้วก็ต้องเลี้ยวซ้ายนะครับเพื่อจะไปออกถนนติวานนท์นะครับจะผ่านโรงเรียนอัมพรไพศาลนะครับ ซ้ายมือที่จะถึงก็คือโรงเรียนอัมพรไพศาลนะครับ ครับหวังว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ สำหรับการพารีวิวชมซอยวัดกู้นะครับ ต่อเนื่องไปถึงซอยสุขาประชาสรรค์สามออกถนนติวานนท์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กับช่องพรชัยสตอรี่ด้วยนะครับแล้วจะมีคลิปดีๆนำมาเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมอีกนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ